แม่นบอนี่แม่นบอ
ขออนุญาตถวายเสียงค่ะ
ได้ค่ะ
เทส แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นับกันปีนี้ สิมาพ่อเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ
แม่
ปล่อยให้น้องรอ
อย่าลืมบอกลูกเขยเด้อนี่จากใจเด้อเนี่ยเอามาให้ลูกลูกเขยเสริมบารมีเด้อ
บ่เห็นฮอดไง
แล้วก็จะเอาเงินบ่ได้แม่เด้อเอาน้องน้องเพชรเอาเนี่ยเพชรเอาเพชรให้แม่ดิบ่ น้องพลอย
เอ้า
ให้พลอยด้วยให้พลอยด้วยไปพลอยไปให้พลอยด้วยไปเร็ว ไปรำกับแม่ไปรำกับแม่ไปเล่นรำกับแม่หนา ไปรำกับแม่ไปรำกับแม่ให้แม่ให้แม่ไป เออน่ะ จ๋าหนูมีขนมอันนี้ขนมหนูอันนี้ก็ขนมของหนูถือไว้นะ อันนี้ไม่ห่อนี้ของหนูด้วยนะถือไว้ลูกเอาเนี่ย
นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพ่ออายคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อประสัยในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัย
ของหนูถือไว้ถือไว้เออไปให้แต่ไว้นะ
บอกบอกกันไม่ให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปัจจัยใกล้มือผัดมาเงียบหายหรือว่าอายนั้นเป็นเพียง น้องตั้งตารอนับพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวเหตุทายลองลอง ผู้สาวปากกาคืนนี้หัวใจหมุนมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังไฟขึ้นเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั้นน้องน้ำตา
พูดพรนะแม่ ต้องต้องชวนต้องเชิญเพื่อนไปบ้านอยู่สักครั้ง
อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มา
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะมีงานอยู่แถวนี้อยู่เราจะเชิญเพื่อนไปโน่น ให้เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนจะมางานบ้านดุงอยู่ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนไป
จอยบ่พ้นพิสัยอายจบกันไปแบบไม่มีคำลาอ่อนเช็ดน้ำตาหน้าแสงมาไฟปิดเฟซในใจมือออกพรรษา
เนาะ เราต้องอาศัยเขาไม่งั้นเราไปไม่ได้ จริง
ขอทิ้งสัญญา
อ้อพี่ดีบ้าง ใบใบไม้สีใบถึงกันสี่พันนั่นบ้าง
ริมฝั่งแม่โข
<laughs>
ง
อุ้ยพ่อนสวย
ขอเสียงให้จ้า น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังว่ามาตัวให้ท่าอยู่ลองลอง ผู้สาวปากกาดคืนนี้หัวใจหมุนมอง นั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแค่น้ำตานองบังไฟขึ้นเสียงคนโอร้องแต่ตัวน้องนั้นน้องน้ำตา
ฮะ เพิ่นให้วันนี้วันหนึ่งเลย เพิ่นให้ที่นี่เต็มที่ไปเลย
อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พ้นพิสัยอายจบกันไปแบบไม่มีคำลาอ่อนเช็ดน้ำตาหน้าแสงมาไฟปิดเฟซในใจเมื่อออกพรรษา
ตัวเล็กมากเลยนะลูกสาวตัวเล็กมากเลยเนาะแอนเนาะ
ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง
เหมือนย่าอะไรสักอย่างนี้เนาะ คือไผ่รองว่า แต่คุ้นๆน่ะแต่เรียกไม่ถูกอ่ะ คือยังยาของไหนผู้รู้เรียกว่าอือแต่ว่าคือเคยเห็นไหมแต่ว่าผู้รู้ว่าผู้ใด เออ แอนมีคนเรียกหนูย่ารัตนามณี <laughs> ไม่ย่ารัตนาแต่ เอาเพียงไหนลูกอีกเพียงหนึ่งเอาเพียงอย่างเพียงหนึ่ง
น้ำก่อนน้ำดื่มหน่อย
เอาเพียงอะไรอีกเพียงหนึ่งเพียงอะไรลูก อันไหนก็ ฮักอ้ายผ้าเด้งดึงหวาง
พูดละลอยพอดีแม่
อ๋อ ฮักอ้ายผ้าเด้งดึงนี่บ่ อันนี้พ่อมวนบ่ลูกนะ
ยอดดูสูง ยอดดู
สี่พัน ถึงสี่
ยอดดูสาม
สามพันห้าถึงสี่
อ๋อที่ดา ลูกสาวบอกรวย <laughs> เอาฟอนน้ำเพิ่นแต่แม่เด้อเพิ่นเพลงสุดท้ายเด้อฟอนเด้อ
เอ้า มา
โอเคลูก
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามได้ยินดีบ่เด้
ได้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 
พี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเทเดจนมาอยากเสน้ำบัดเห็นเจ้ารอถ้าพออยากเห็นมันมาพออายมารอ ให้น้องอยู่หน้าเด้งดึง สุขภาพแข็งแรงเลยค่ะคุณแม่
เทปให้ร่างใจน้องให้แน่หลานลูกหลานแล้วไป
นัดกันอยู่พาสไลเดอร์นัดกันอยู่พาสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง
แต่ท่านเอื่อยได้ไป ลูกไปท่านเอื่อยได้ไปเจ้าบาทก็ได้ไปไปได้ไป
อ้าวอะเด้งดึง
ลูกไปลูกไปกำลังใจให้หลานเขาได้ไป ลูกหลานได้เนี่ยลูกใหญ่ได้เนี่ยลูกแม่ป้า
เด้งดึ
<laughs> ไปลูกไปจะข้าวลูกไปนั่น
ง ตกแต่เล็กอายนี่ผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วใจแฝวให้บ่เศร้าเจ็บใจเราบ่มาต้องคู่
ไปเด้งดึงไปแล้วลูกไปเพราะได้ไปฟ้อนเนี่ยไปตีบไปตีบหลานเนี่ยไป
น้องยังดูหนูนาก็ตึงตกตะลึงน้องมายิ่งตึงสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย เอ้า
ฮะ
เปิดเปิดดวงเท่าไหร่อะ
สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทสามห้าเจ็ดเก้าเลขสี่ตัว แอนก็เปิดเหมือนกัน
คันคันสมมติว่าหนูอยากเปิดหนูเฮ็ดจังไดเนี่ย
เมื่อเนี่ยก็แค่เอาเงินใส่อย่างเดียวพอแล้วเพราะทุกอย่างมีครบหมดแล้ว
ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็น
สามห้าเจ็ดเก้าวันนี้มีครบหมดแล้วหนูไม่ต้องเตรียมอะไรหนูใส่แค่ปัจจัยอย่างเดียวพอ
หน้า สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่สองจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหา
ฮะ ได้เลยค่ะ
เลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ
วันนี้มันดีแล้วแม่เนาะ
เจ็บใจแท้ๆจนว่ายังเสียประเคนเจ้ารอถ้าพออยากเห็นมันมาพอ
คู่คือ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 คู่มันนี่เสียบอเลียนจ้ะ
อายมารอ ใครน้อง
สิ่งไอเทวดาซอยอย่างเดียวเปิดขึ้นพุ่งกันเลย
อยู่หน้าเด้งดึงอย่าเพิ่งไป ก่อนก่อน อ้าวนัดกันอยู่พาสไลเดอร์นัดกันอยู่พาสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงเอ้าอะเด้งดึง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  ตกตะลึงอายมีผู้แล้วผู้แล้วไว้ผู้แล้วผู้แล้วใจแป้วให้บ่เศร้า
บาทสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
จิตใจเราเขามาเป็นผู้น้องยืนดูอยู่ข้างดินถึงตกตะลึงน้องมายืนเจอสัญญานัดเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย ขอบคุณที่แม่ค่ะ
เอาบางพัทยาก็ได้ลูกเออเดี๋ยวไป
ค่ะ
เอาให้ก็ได้ลูกเอาให้ก็ได้เอาให้ยากลงนี่ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
สาธุ